นำท่านผู้ชมมาพบกับ นักศึกษาสาว อยู่บ้านนอกคอกนา พ่อแม่พยายามอุตส่าห์ส่งเสีย ให้ไปศึกษาวิชาเพื่อต้องการจะมีความรู้ แล้วก็จะได้รับปริญญามีอนาคต แต่ถ้าว่าหล่อนสำมะเลเทเมาไม่เอาไหน หลงตัณหาราคะ หลงยาเสพติดจนกระทั่งว่าเสียคนเสียผู้ ตอนนี้เธอกำลังนั่งคุยกับ พี่ชายของเธอคือนายปราบ ก็จะคุยด้วยสาระอันใดพี่น้องติดตามดูต่อครับ งอใจยกจากปากตายนะรอใจน้อง เราจะยกจากปากตายพี่ปราบนะยกขึ้นรอชายนุ่ม น้องเปรียบเสมือนโบใบบังกำลังปุ่มเป็นเศร้านุ่มใครไม่เคยตอง ไงเป็นรองเป็นรอย เฮียที่ว่านอนตายเชื่อก็นอนกันตอนนี้นี่ มีเนื้อพุทธน้องนะข้าง คนสมมุติกันว่าเตา ข้องน้องจังข้าวร้อย ทั้งสองแก้มข้าไปน้องเหมือนจะลองจะลอยผิวเศร้าหน่อยข้าวนวล ปีหน้าชวนกลางวันบ้า อย่างเดียวพออย่างเดียวพอ ส่องแค่นั้นชัดเวลานาดเบียดเตา ประทำเด็กสาวนี่ทำไรเวลาปีทุกแล้วแน่นองประทำเตาทำตันไว้เลย ทำคิวเหมือนเต็มประทำแกมไม่เล่นมัน ทำไม่นองทำเป็นร้องเป็นราง แต่งแกมแต่งหูนะพี่ปราบน้องเออ แต่งแกมแต่งหูพี่ปราบนะประแต่งรูแต่งเรียวแต่งให้แปลกมีเนื้อแอกแยกหาง ของในกายเพราะทำไว้เสียทุกอย่าง แต่งเอาไว้ยังไม่ใช่มาแทง แต่งไว้ตาพอเดือน 5 เดือน 6 น้องเต็มสาว เด็กบ่าวๆ ไม่มาแหลง เด็กสาวทุกวันหน้า 10,000 คงไม่แพง ชายขอเมียอย่าให้เสียเวลา เป็นสาวโสดแบบนี้น้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้ พอดับพ่อไปน้องตามผัวดีหวา อยู่นานๆ มันป่วยกาลเวลา คิดได้ถูกเร็วได้ลูกแลหัว สาวแก่กายขัวมักจะตายกับเกิด ให้น้องอย่ามืดเร็วเถิดหาผัว ฟังปราบว่าน้องนี่พาให้กลัว สาวแก่เกิดยากได้โดยมากมักตาย แต่เพื่อนว่าชั่วเรามีผัวแรกยังเล็ก พอเด็กต่อเด็กมันน่าตาเล่นขาคาย บางทีกายหนูน้องสาวอยู่ก็ไม่ได้ เป็นไม้อ่อนๆ ไม่ต้องนอนแรมคืน อายุ 19 สาวไม่สามีเรือน พอพูดเรื่องแควนนี่สุดตะแกนเต็มคืน ก็ว่าหญิงดอกผัวเราออกหาอื่น เพื่อนว่าเราชั่วเรามีผัวตั้งหลายคน อีไซมันเล่า ใครเอาไปไหนก็ไม่ได้ ไรไม่ได้ ได้แลใครคนนั้น อุ้ย เอว เอว หรอย หรอย แม่เมาท่อมอยู่พอดี ฮะ ไม่รู้อะไรนะปราบนี่ พูดบ้าๆ ใช่อาจขึ้นแล้วเออ